อายุ สี่สิบ แล้วเหรอ ทำไมผิวยังดูเด็ก ยังดูหน้าเด้งหน้าแบบว่าใสๆอยู่เลย ติ๊กเป็นอะไรที่ปลื้มมากค่ะ อยากจะบอกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ ไม่ได้เป็นคนที่ผิวแบบนี้มาก่อน เมื่อก่อนเป็นคนที่ผิวแห้งมาก คันแล้วก็ลอกแล้วก็เป็นขุย คือเป็นคนที่มีปัญหาผิวขาดน้ำค่ะ จนถึงขั้นว่าไปหาหมอ เพราะว่าอะไร หาครีมค่ะ มาทาหน้าทาตัวทาอะไร คือเอาไม่อยู่เป็นอะไรที่กังวลมาก เพื่อนแนะนำให้ติ๊กหาคอลลาเจนมาดื่มค่ะ ก็ไปหามาหลายยี่ห้อเลยนะคะสำหรับคอลลาเจนบริสุทธิ์เนี่ยลองมาก็เยอะค่ะ แต่สุดท้ายติ๊กมาเจอ อาวียองซ์ คอลลาเจนแมทริกซ์ ค่ะ คอลลาเจนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ทานแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้นค่ะ ผิวติ๊กก็นุ่มเนียนแน่นฉ่ำเด้ง แล้วก็ตึงมากๆค่ะ คือรู้สึกเลยว่าผิวที่มันเคยแห้งมากๆ เคยคันเนี่ย หายไปเลย สอง สัปดาห์เท่านั้น ติ๊กเป็นอะไรที่ปลื้มมาก ติ๊กชงในน้ำเปล่านี่แหละค่ะ ดื่มง่ายดื่มสบาย เพราะว่ามันไร้กลิ่นคาว ติดมากเลยค่ะ นี่พกติดตัวตลอดเลย เพราะว่าเวลาออกไปข้างนอกเนี่ย ใส่เครื่องดื่มที่เราชื่นชอบ เรียกว่าเป็นความสวยที่พกติดตัวได้ตลอดเลยค่ะ
อวิยองคอลลาเจนแมทริกผสานสองคอลลาเจนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โมเลกุลเล็กมากๆนะคะ ดูดซึมก็เร็วค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะทำงานตรงจุดด้วยค่ะ แล้วก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนนะคะ อิลาสติน แล้วก็ hyaluronic acid ด้วยค่ะ จึงทำให้ผิวเนี่ยนะคะสวย ซึ่งมีงานวิจัยรองรับ ดูแลครบในเรื่องของกระดูกและก็ข้อด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะในสูตรของเขาเนี่ยนะคะ จะไม่เติมน้ำตาล ไม่เติมไขมันนะคะ รับรองว่าไม่อ้วนอย่างแน่นอนค่ะ และนะคะไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะคะ ไม่มีรสชาติค่ะ แล้วก็ในเรื่องของกลิ่นคาวปลาเนี่ยนะคะ ไร้กลิ่นคาวปลาเลยค่ะ ไม่ผ่านการตัดแต่งทางพันธุกรรมนะคะ อยู่ในรูปแบบซองที่เรียกว่าพกพาได้ง่ายค่ะ เรียกกันว่าสวยพกได้กันเลยทีเดียวค่ะ
โทรมาสั่งซื้อสินค้ากับ U-Life ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด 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 หรือสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ แอด at ulifespace หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูไลฟ์สเปซ ดอท คอม นี้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆค่ะ